สวัสดีค่ะ ช่วงพี่ขวดเข้าครัววันนี้นะคะ เราจะมาทำไข่เจียวชะอมค่ะ สูตรนี้ไข่เจียวจะหนาฟูแล้วก็นุ่มนะคะ เนื้อชะอมจะเยอะมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ วันนี้เราใช้ชะอมหนึ่งกรัมนะคะ ซื้อมาวันนี้กรัมค่อนข้างใหญ่เลยนะคะ สามสิบบาทค่ะ แล้วเราก็ได้ เคล็ดลับดีๆมาจากแม่ค้าที่ตลาดนัดนะคะ เขาบอกเรามาว่าเวลาที่เราหั่นชะอมจะทอดเนาะยังไงเนี่ยยอดบนเนี่ยมันอ่อนอยู่แล้วนะคะ ก็ให้เราหั่นไปเลย จะเป็นนั่งเสียเวลาเด็ดทำไม ถ้าเกิดว่าใครที่มีเวลาน้อยๆนะคะ เพราะของเขาเนี่ยเขาขายเนี่ยเขาต้องการความเร็วอยู่แล้ว เราก็เลยลองทำดูปรากฏว่าเออมันก็ออกมา ดีนะคะ ได้เนื้อนุ่มๆเนี่ยค่ะ แต่ว่าเราก็หั่นมาถึงแค่ส่วนที่เป็นยอด อ่อนๆออกไป แล้วก็หั่นมาถึงส่วนที่เป็นก้านแข็งนะคะ แล้วก็พอ แล้วส่วนที่เหลือเนี่ยก้านแข็งมันก็จะง่ายแล้ว เพราะว่ามันก็จะเหลือให้เรารูดแบบแป๊บเดียวนะคะ มันก็ย่นระยะเวลาไปได้นะคะ แต่ถ้าใครไม่ชอบวิธีนี้นะคะ ถนัดวิธีเด็ดเหมือนเดิมก็ไม่ว่ากันเนาะ อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบนะคะ เนี่ยเพราะว่าบางกิ่งเนี่ยมันสามารถเอาออกไปได้เลยนะคะ ไม่จำเป็นต้องเนี่ยเห็นไหมอย่างเงี้ย มันก็คือประหยัดเวลาเราไปได้เยอะเลย คือไม่ต้องมานั่งรูดอีก ค่ะเราก็ได้แล้วเยอะเลยนะคะ ให้เรานำชะอมนะคะ มาหั่นเป็นฝอยๆแบบนี้นิดนึงนะคะ การที่เราหั่นชะอมก่อนแบบนี้นะคะ แล้วเวลาเราเอาไปทอดเนี่ย เราจะได้เนื้อชะอมที่แน่นนะคะ เพราะว่ามันจะเข้าไปอยู่ในเนื้อไข่ได้นะคะ นะคะ แล้วจะเห็นนะคะว่าจะไม่มีนะคะ กิ่งแก่ๆ ถ้าเกิดว่ากลัวว่าจะหั่นด้วยวิธีเราแล้วจะมีกิ่งแก่ๆแข็งๆออกมา เนี่ยดูได้เลยนะคะ ว่าไม่มีนะคะ จะมีแต่กิ่งอ่อนเท่านั้นเลย เนี่ยค่ะ ให้เราหั่นแบบนี้เลย นะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็ไปล้างทำความสะอาดนะคะ ผึ่งให้สะเด็ดน้ำสักหน่อยหนึ่งก่อนค่ะ ระหว่างรอชะอมสะเด็ดน้ำนะคะ เราก็มาตอกไข่เตรียมไว้เลยค่ะ วันนี้ชะอมเรากำใหญ่นะคะ เราก็จะใช้ไข่ไก่สามฟองค่ะ จะปรุงรสไหมนี่ก็ขึ้นอยู่ว่าเอาไปทานกับอะไรเลยนะคะ ของเราเนี่ยทานกับ น้ำพริกกะปินะคะ ก็เลยไม่ต้องปรุงรสอะไร จากนั้นก็ให้เราตีไข่ได้เลยค่ะ ตีให้เนียนละเอียดเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะคะ ตอนนี้ชะอมเราก็พร้อมแล้วนะคะ ก็นำไข่ที่เราตีไว้เมื่อสักครู่นี้นะคะ เทลงได้เลยค่ะ เสร็จแล้วก็ทำการคลุกได้เลยนะคะ ปริมาณไข่นี่ก็ขึ้นอยู่กับชะอมนะคะ ถ้าชะอมน้อยกว่านี้เนี่ยก็ใช้ไข่น้อยกว่านี้ได้นะคะ เนี่ยนะคะ คือเวลาที่เราจะอยากให้ชะอมฟูเนื้อแน่นเนี่ยนะคะ ก็ให้เราใช้ไข่ในปริมาณที่พอดีกันกับชะอมนะคะ ถ้าไข่เยอะเกินไปเนี่ยมันก็จะเป็นเนื้อไข่ซะเยอะนะคะ เนื้อชะอมก็จะน้อย แล้วก็วันนี้อย่างที่บอกนะคะ เราก็ ซอยชะอมให้เป็น เล็กๆแล้วนะคะ มันก็จะยิ่งแน่นมากขึ้น เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราก็ไปเตรียมทอดกันได้เลยค่ะ ตั้งกระทะนะคะ เทน้ำมันลงไปค่ะ วันนี้เราใช้เป็นน้ำมันหมูนะคะ เดี๋ยวรอให้น้ำมันร้อนสักแป๊บหนึ่งก่อนนะคะ พอน้ำมันเริ่มร้อนนะคะ ให้เราปรับเป็นไฟกลางนะคะ เสร็จแล้วก็ เทชะอมลงได้เลยค่ะ ช่วงแรกนะคะ ให้เราเกลี่ยเกลี่ยชะอมนะคะ ให้เขากระจายให้ทั่วๆนะคะ เนี่ยค่ะ ให้เขาเสมอกันเนาะ แล้วที่สำคัญนะคะ ไข่เจียวชะอมเนี่ย ตรงกลางอ่ะมันจะมักจะไม่ค่อยสุกนะคะ ในช่วงแรกที่ไข่ยังไม่เซ็ตตัวนะคะ ให้เราคนๆแบบนี้เลยนะคะ เนี่ยเพื่อให้ตรงกลางก็มีความสุกเหมือนกันนะคะ ทีนี้ก็ ปรับแต่งให้เขาเป็นกลมๆได้เลยค่ะ ถ้าเห็นว่าตรงกลางยังมีน้ำอยู่นะคะ ก็ให้เราทำขยี้ขยี้แบบนี้นะคะ เพื่อให้ความร้อนแทรกลงไปนะคะ จากนั้นเดี๋ยวเราก็รอให้เขาเซ็ตตัวเลยค่ะ รอดูจนไข่เซ็ตตัวนะคะ พอไข่เริ่มเซ็ตตัวดีแล้วก็ให้เรากลับด้านได้เลยค่ะ นี่ค่ะ เราก็ ใช้ตะหลิวอีกอันนึงนะคะ ช่วยกลับเขาขึ้นมานะคะ นี่ค่ะ ทีนี้เราก็จัดแต่งตามชอบเลยนะคะ อยากให้เขาเป็นกลมๆนะคะ ก็ปรับแต่งได้เลยค่ะ เรายังใช้ไฟกลางในการทอดเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าบางทีตรงกลางเนี่ยเขาจะยังไม่สุกนะคะ ก่อนนำขึ้นนะคะ ก็ให้เราเปิดไฟแรงเลยนะคะ จะได้ไล่น้ำมันอีกทีหนึ่งนะคะ เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วก็ปิดไฟได้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เพียงแค่นี้เราก็จะได้แล้วไข่เจียวชะอมนะคะ ซึ่งวิธีนี้นะคะจะได้ชะอมเนื้อหนาๆ ไข่เจียวฟูๆกรอบ แล้วก็ไม่อมน้ำมันด้วยนะคะ ทานกับน้ำพริกกะปิอร่อยมากๆเลยค่ะ
อย่าลืมกดติดตามช่องพี่ขวดพาเที่ยวเพื่อชมคลิปใหม่ๆกันได้นะครับ ขอบคุณครับ